สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับการติดตั้งกล้อง Pioneer เป็นกล้องบันทึกหน้าหลังนะครับใน Ford Everest นะครับ เป็น Everest Next Gen นะครับ นี่ฮะ Pioneer นะครับ มีโลโก้ Pioneer อยู่ตรงนี้เลยนะครับ เป็นกล้องทัชสกรีนนะครับ มีความคมชัดสูง สามารถทัชสกรีนแบบนี้ฮะ นี่ฮะ เลือกเป็นกล้องหน้าอย่างเดียว เลือกเป็นกล้องหลังอย่างเดียวนะครับ เลือกเป็นกล้องหน้าและกล้องหลังเห็นไหมฮะ นี่กล้องหน้า นี่กล้องหลังแสดงผลอยู่แบบนี้ฮะ ความคมชัดระดับ เอฟ เอช ดี เลยนะครับ นี่ฮะ เลือกสัมผัสแบบง่ายๆเลยนะครับ ให้ความคมชัดนะครับ ในทุกแง่มุมนะครับ การใช้งานง่ายสะดวกนะครับ ดับเครื่องนะครับ ผมจะดับเครื่องให้ดูนะ ตอนนี้ติดเครื่องอยู่ ดับเครื่องฮะ พอดับเครื่องปุ๊บนะฮะ โลโก้ Pioneer จะขึ้นตรงนี้เลยนะครับ มาดูนะฮะ นี่ครับ สำหรับใครนะครับที่กำลังมองหานะครับ กล้องบันทึกติดรถนะครับ เป็นทั้งกล้องหน้าและกล้องหลังในตัวเองนะครับ ระบบทัชสกรีนสัมผัสหน้าจอความคมชัดสูงแบบนี้ inbox สอบถามทาง Facebook แฟนเพจแต่งรถน้าแด่มเพชรบูรณ์ได้เลยนะครับ เราเป็นตัวแทนจำหน่าย Pioneer นะครับ โอเคนะฮะ ลาไปก่อนครับ